Google Facebook YouTube Line โอ เอ เอส เอ็ม อี เอส อี เอ็ม เอส อี โอ เอส เอ็กซ์ โอ Remarketing สิ่งเหล่านี้ผมพูดไปเข้าใจไหมครับ ไม่เข้าใจไม่ต้องงง อยากรู้ต้องมาเรียน สวัสดีครับ ผมอาจารย์ณัฐยศสุริยะเสนีนะครับ อาจารย์สาขาธุรกิจดิจิทัล คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ วันนี้นะครับจะขอแนะนำเกี่ยวกับสาขานะครับ สาขาเราสอนเกี่ยวกับการใช้สื่อออนไลน์ทุกอย่าง เพื่อการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ ทุกคนเข้าอยู่ยุคออนไลน์แล้ว นั่นหมายความว่าเข้ายุคออนไลน์สมบูรณ์แบบ ไม่ว่าเด็ก ไม่ว่าผู้ใหญ่ หรือว่าจะเป็นคนทำงาน ทุกคนออกนอกบ้านไม่ได้ แต่ยังอยากทำงาน ยังอยากหาเงินทางด้านออนไลน์ สาขาธุรกิจดิจิทัล คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรังสิตเราสอนนะครับ สอนให้คุณรู้จักการใช้สื่อออนไลน์พวกนี้ ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook YouTube Line โอ เอ สื่อเหล่านี้ทุกคนมี สื่อเหล่านี้ทุกคนรู้จัก สื่อเหล่านี้ทุกคนอาจจะเคยใช้เป็น แต่เราสอนมากกว่านั้น สอนในการวิเคราะห์ สอนในการใช้งาน และสอนในการทำเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ทางด้านธุรกิจจริงๆ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดน้องๆอยากหาที่เรียนเกี่ยวกับธุรกิจดิจิทัล เกี่ยวกับการใช้สื่อออนไลน์ และการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จทางด้านออนไลน์ ที่นี่ที่เดียวเลยครับ สาขาธุรกิจดิจิทัล คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรังสิตครับ ขอบคุณครับ